มหานรก ความทรมานอันแสนสาหัส ตามคติความเชื่อของศาสนาพุทธ นรกแบ่งออกเป็น8ขุมใหญ่ หรือที่เรียกว่า มหานรก และยังมีนรกขนาดย่อยๆอีกหลายชั้น ซึ่งมีชื่อเรียกและลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับกรรมของผู้ที่ตกไปในนรกนั้น นรกเป็นสถานที่ที่มืดมิดและน่ากลัว สัตว์นรกจะถูกทรมานทั้งทางกายและทางใจ การทรมานในนรกจะไม่มีวันสิ้นสุดจนกว่ากรรมจะหมดไป มหานรกทั้ง8ขุม เป็นสถานที่ที่ผู้ที่ทำกรรมชั่วร้ายอย่างยิ่ง จะต้องไปเกิดหลังจากตายไปแล้ว ในพุทธศาสนาเชื่อว่า การกระทำของมนุษย์ในปัจจุบันจะส่งผลต่อชาติหน้า และหากทำกรรมชั่วมาก ก็จะต้องไปตกนรกเพื่อชดใช้กรรมนั้น มหานรกทั้ง8ขุม ได้แก่ สัญชีวนรก นรกขุมแรกและอยู่สูงสุด เป็นที่ที่สัตว์นรกจะถูกทรมานด้วยไฟและเหล็กกล้าอย่างต่อเนื่อง ไม่มีวันได้พักผ่อน กาลสุตมหานรก สัตว์นรกจะถูกทรมานด้วยความร้อนแรงของไฟที่แผดเผา สังฆาตมหานรก สัตว์นรกจะถูกทุบตีด้วยอาวุธต่างๆ เช่นไม้ค้อนและเหล็ก โรรุวะมหานรก สัตว์นรกจะถูกทรมานด้วยความร้อนที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย มหาโรรุวะมหานรก ความร้อนในนรกขุมนี้รุนแรงกว่าโรรุวะมหานรกมาก ตาปนะมหานรก สัตว์นรกจะถูกทรมานด้วยความร้อนที่แผดเผาจนผิวหนังไม่เกรียม มหาตาปนะมหานรก ความร้อนในนรกขุมนี้รุนแรงกว่าตาปนะมหานรกมาก อเวจีมหานรก เป็นนรกขุมสุดท้ายและลึกที่สุด สัตว์นรกจะถูกทรมานด้วยความร้อนและความหนาวเย็นอย่างรุนแรงที่สุด ตามความเชื่อทางพุทธศาสนา มหานรกทั้ง8ขุม จะมีผู้ปกครองที่เรียกว่าพญายมราชหรือยมบาล คอยดูแลและควบคุมสัตว์นรกที่อยู่ในความดูแลของตน พญายมราชหรือยมบาลเหล่านี้มีหน้าที่หลักคือ ตัดสินกรรม พิจารณาบุญบาปของสัตว์ที่ตายแล้วว่า ควรจะไปเกิดในภพภูมิใด ลงโทษสัตว์นรกที่ทำกรรมชั่วร้ายตามที่สมควร บันทึกกรรม บันทึกกรรมของสัตว์นรก เพื่อเป็นหลักฐานในการตัดสินกรรมในชาติหน้า ลักษณะของพญายมราช มักจะมีรูปร่างน่าเกรงขาม มีหลายมือหลายตา เพื่อแสดงถึงอำนาจและความน่ากลัว อาวุธ มีอาวุธต่างๆ เช่นพญามัจจุราชมีอาวุธเป็นเคียว หรือบางองค์อาจมีอาวุธเป็นตรีศูล หน้าที่คอยดูแลสัตว์นรกให้ได้รับโทษทัณฑ์ตามกรรมที่ได้กระทำไว้ มหานรกหนึ่งขุม มักจะมีพญายมราชปกครอง4พระองค์ มหานรกทั้ง8ขุม ดังนั้นจึงมีพญายมราชทั้งหมด32พระองค์ การที่จะไปเกิดในมหานรกทั้ง8ขุมนั้น เกิดจากการสร้างกรรมชั่วร้ายไว้มากมายในอดีตชาติ หรือแม้แต่ชาติปัจจุบัน กรรมชั่วเหล่านี้มีหลากหลายประเภท แต่โดยทั่วไปแล้ว บาปที่นำไปสู่การตกนรกมักจะเป็นบาปหนักๆ ที่ทำลายทั้งตนเองและผู้อื่น เช่น การฆ่าสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กน้อยหรือสัตว์ใหญ่ การฆ่าสัตว์โดยเจตนาถือเป็นบาปหนัก การฆ่าคน การฆ่าคนโดยเจตนาเป็นบาปที่ร้ายแรงที่สุด และอาจนำไปสู่การตกนรกขุมลึกที่สุดอย่างอเวจีมหานรก การลักขโมย การลักขโมยทรัพย์สินของผู้อื่น ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ถือเป็นการละเมิดสิทธิของผู้อื่น การประพฤติผิดในกาม การมีเพศสัมพันธ์นอกเหนือจากคู่สมรส หรือการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่เหมาะสม เช่นการข่มขืน การพูดปด การพูดโกหกหลอกลวงผู้อื่น ทำให้ผู้อื่นเสียหาย การดื่มสุรา การดื่มสุราทำให้สติสัมปชัญญะเสื่อม และอาจนำไปสู่การกระทำที่ผิดศีลธรรมอื่นๆ การทำร้ายพ่อแม่ การทำร้ายร่างกายหรือจิตใจของพ่อแม่เป็นบาปที่ร้ายแรงมาก การทำร้ายพระสงฆ์ การทำร้ายพระสงฆ์หรือผู้ที่ปฏิบัติธรรมเป็นการทำลายศาสนา ทำลายความสามัคคี การยุยงให้ผู้อื่นแตกแยกทำให้เกิดความขัดแย้ง นอกจากบาปที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ยังมีบาปอื่นๆอีกมากมายที่อาจนำไปสู่การตกนรก เช่น ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความอิจฉา ความริษยาเป็นต้น สิ่งสำคัญที่ควรจำ กรรมใดใครได้กรรมนั้น การกระทำใดๆของเราจะส่งผลกลับมาหาตัวเราเองในที่สุด การทำความดี เช่น การให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงจากการตกนรก และนำไปสู่ความสุขในชาติหน้า การสำนึกผิด หากเราได้ทำกรรมชั่วไปแล้ว การสำนึกผิดและขอขมาต่อผู้ที่เราได้กระทำผิด จะช่วยลดทอนผลกรรมที่เราได้สร้างไว้ การศึกษาเกี่ยวกับกรรมและผลของกรรม จะช่วยให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการทำความดี และหลีกเลี่ยงการทำความชั่ว เพื่อให้ชีวิตของเราและผู้คนรอบข้างมีความสุขและสงบสุข การทำความดีเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะจะนำมาซึ่งความสุขและความสงบใจในปัจจุบันและอนาคต